ขอบคุณท่านไดมอนด์ทองมาใจตรง ท่านดีๆธนพลใจตรง ท่านดีๆทองแดงอภัยศรี ท่านแม่กรมอายาเมือง ดิฉันเอ็ดดีเฉลียวมโนรัตน์ขอสวัสดีค่ะ นี่มาจากคนป่วยนะคะ ธุรกิจก็คือคนป่วยค่ะ ป่วยจริงๆ ป่วยไม่มีใครเจ็บ ป่วยหลายโรค จ้าจ้าจ้า มันสั่นอยู่อาจารย์เหงื่อออกหมดแล้วค่ะ
ไม่ต้องสั่นตามสบายเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสู้ก่อน
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เออ จะมันจะมันเลยค่ะ
อ่า
ป่วยหลายโรคค่ะ ความดัน เบาหวาน ไขมัน นิ้วล็อก กระดูกทับเส้น แล้วก็น่องปั้น เวลาเรานอนแล้วจะพลิกตัวมันก็เป็นก้อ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 นขึ้นมาเลยค่ะ ทำไงเนาะทีนี้ พอดีก็สมัยก่อนเนาะเขาก็ทำสมุนไพรกัน เขาก็มาแนะนำให้เฉลียวกินค่ะ เฉลียวก็ไม่มั่นใจว่าโรคหลายโรคมันจะกินอะไรหาย โรงพยาบาลก็กินมาแล้ว รักษามาแล้วพอดี
อืม
เพื่อนเขาก็แนะนำให้เอาสมุนไพรพอลิน่ามาให้ดื่มค่ะ
อืม
ดื่มได้สองสามวันมันสั่นเลยค่ะ มันก็ดีขึ้นดีขึ้นมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็ดื่มมาเท่าทุกวันนี้ แล้วก็มีเพื่อนเขามาถาม เจ้าของไม่ได้คิดว่าจะทำธุรกิจ ก็มาถามว่าอยู่บ้านขายของเลี้ยงหลานไปเรื่อยๆ เขาก็มาถามว่าเดี๋ยวนี้ทำไมสุขภาพดี ทำไมหน้าตาดีขึ้น อ๋อ โรคมันรุมเร้าก็เลยดื่มสมุนไพร แล้วมันก็ดีขึ้นมา ก่อนจะลุกขึ้นได้ก็งับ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 นิ้วออกก่อนสิบนิ้ว เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ยังลุกไม่ได้ เดี๋ยวตั้งสติก่อน ก็เลยบอกลูกค้า เดี๋ยวก่อนนะ รอก่อน พอลุกได้งัดมือออกได้แล้วก็ลุกขึ้นเปิดร้านขายของให้ลูกค้า ตอนนั้นดื่มพอลิน่ามาแต่พศห้าเก้า ควบคู่กับยาโรงพยาบาลเลยค่ะ แต่ตอนเช้าตีห้าตื่นขึ้นมาก็ชงสมุนไพรดื่มแล้ว พอเราดื่มแล้วทำงานบ้านอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กินข้าวกินยาของโรงพยาบาลรักษาควบคู่กันไปเลยค่ะ ตอนนี้สุขภาพก็ดีขึ้น หมอก็งดยาให้ ป้าไปทำอะไรมา สุขภาพดีคุมอาหารดีเนาะค่ะ อะไรบอกคุณหมอ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ท่านทานหมดกี่ขวดถึงรู้สึกว่ามันดีขึ้น
โอ้ เยอะเลยค่ะท่าน เป็นแถวเลย จ้ะ แล้ววันนั้น ไอ้บริษัท ไอ้อะไรเนาะ ไอ้